หากพูดถึงแลนด์มาร์คของเมืองพัทยา ทุกท่านนึกถึงอะไรคะ อันดับหนึ่งตามคิดว่าน่าจะเป็นทะเล อันดับสองก็คือป้ายพัทยาซิตี้ตรงที่จะไปเกาะล้าน อันดับ 3 อาจจะเป็นจุดชมวิวสทล5กรมหลวงชุมพร พระบิดาแห่งทหารเรือไทย หากท่านคิดได้แบบนี้ท่านมาถูกทางแล้วค่ะ ตอนนี้ตามอยู่ที่พื้นที่ที่เรียกว่าเขาพระตำหนักค่ะ เขาพระตำหนักอยู่บนเนินสูงนะคะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ แล้วอยู่ระหว่างชายหาดพัทยาและหาดจอมเทียน ตำแหน่งที่ตามอยู่นะคะ อยู่ห่างทะเลเพียง 500 เมตรเท่านั้นค่ะ วันนี้วันดีค่ะ ตามพาทุกท่านมาชมทรัพย์ ทรัพย์นี้พิเศษตรงที่ว่า บ้าน 7 ห้องนอน อยู่บนที่ดินทั้งหมด 1 ไร่ 195 ตารางวาค่ะ หน้าที่ดินมีความกว้างถึงประมาณ 42 เมตร ถนนด้านหน้าที่ดินมีความกว้าง 6 เมตร เป็นถนนคอนกรีต ไม่นับรวมด้านข้างนะคะ ทั้งหมดจะประมาณ 7 เมตรค่ะ ทรัพย์นี้ขายรวม 3 แปลงค่ะ แปลงทางด้านทิศเหนือของตามนะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ ขนาด 196.5 ตารางวา แปลงกลางเป็นที่ดินเปล่าค่ะ ขนาด 197.5 ตารางวา และแปลงทางทิศใต้ แปลงสุดท้ายนะคะ เป็นแปลงที่ดินพร้อมบ้านไทยประยุกต์ 7 ห้องนอน พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวบนขนาดที่ดิน 201 ตารางวา ดังนั้นทั้งหมดก็เป็นที่ดิน 1 ไร่ 195 ตารางวาค่ะ ในไอเดียของตามนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับท่านที่ศึกษาพัทยา area เกี่ยวกับอสังหามาสักพัก แล้วท่านจะทราบเลยค่ะว่า location นี้เป็นทำเลทอง ไอเดียตามคือเป็นการซื้อที่ดิน แล้วก็แถมตัวบ้าน ที่ดิน 2 แปลงนี้ท่านสามารถต่อยอดนะคะทำเป็นบ้าน Luxury Modern Pool Villa 3-4 ชั้น และเห็นวิวพระอาทิตย์ตก และสามารถประกาศขายต่อได้ในราคาประมาณ 50-60 ล้าน แล้วก็หลังสุดท้ายนะคะ จะเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ อาจจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย เพื่อที่จะให้เป็นบ้านในแนวสไตล์ของท่าน เดี๋ยวตามจะพารับชมในลำดับต่อไป เชิญไปเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 4 คัน ด้านซ้ายมือเป็นห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำและห้องครัวส่วนตัว บ้านไทยประยุกต์นี้บ้านหลักมี 2 ชั้น ด้านล่างประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น ด้านบนเป็น 4 ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะ หากเดินเข้ามาในตัวบ้าน โซนด้านกลางบ้านจะเป็นห้องนั่งเล่นที่มีประตูกระจก มองทะลุไปที่สระว่ายน้ำได้ ห้องครัวเป็นแบบยุโรป ห้องนอนด้านล่างมีขนาดใหญ่ ห้องนี้ตามถือว่าเป็นห้อง master bedroom ได้เลยค่ะ มีขนาดใหญ่ที่สุด ใกล้ทางเข้าบ้านที่สุด แล้วก็สะดวกเวลาเข้าออก สำหรับผู้สูงอายุเหมาะสำหรับที่จะอยู่ห้องนี้มากค่ะ ขึ้นมาโซนชั้น 2 นะคะ จะประกอบด้วย 4 ห้องนอน โดยแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว สามารถเข้าออกได้โดยเดินจากระเบียงด้านนอกตรงสระว่ายน้ำค่ะ ดังนั้นจะมีความเป็นส่วนตัว จะสังเกตเห็นว่าไม้ที่อยู่ในบ้านนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลยค่ะ เจ้าของดูแลบ้านไว้ดีมากค่ะ ถึงบ้านจะมีอายุแต่ว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
หากใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อตามได้ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ และถ้าท่านช่วงนี้กำลังมองหาอสังหาในพัทยา แล้วไม่อยากพลาดอสังหามาใหม่ และราคาคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ช่อง Coastal Real Estate ของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆ ค่ะ แล้วยังไงพบกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ